นี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และรำลึกถึงคุณพ่อสาธิตทองจันทร์ในวาระสุดท้าย ขอนำเรียนประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชน ให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบพอสังเขปดังนี้ครับ ประวัติส่วนตัว คุณพ่อสานิตชัยทองศรี หรือชื่อที่ใช้ในวงการแสดง คุณพ่อสาธิตทองจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2500 ภูมิลำเนา อาศัยอยู่ณบ้านเลขที่ 356 หมู่ที่ 3 ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบุตรของนายบุญใส ชัยทองศรี และนางบุษบาชัยทองศรี มีพี่น้องทั้งหมด 10 คนดังนี้ 1. นายถนอมชัยทองศรี 2. นายน้อมชัยทองศรีถึงแก่กรรมแล้ว 3. นางนิ่มคอนยก 4. นายยิ้มชัยทองศรีถึงแก่กรรมแล้ว 5. นายยุทธชัยทองศรีถึงแก่กรรมแล้ว 6. นายสานิตชัยทองศรีผู้วายชน 7. นายสถิตชัยทองศรีถึงแก่กรรมแล้ว 8. นางดาราชัยทองศรีถึงแก่กรรมแล้ว 9. นางวิไลแสงนาหาย และ 10. นางแจ้งสว่างชัยทองศรี ชีวิตครอบครัว คุณพ่อสานิตชัยทองศรี สมรสกับนางลัดดาเทียงเดช มีบุตรธิดารวม 9 คนดังนี้ 1. นายไพวันชัยทองศรี 2. นายอภินันท์ชัยทองศรี 3. นางสาวเจนจิราชัยทองศรี 4. นายอานัทชัยทองศรี 5. นางสาวอภิญญาชัยทองศรี 6. นายรังสิมันชัยทองศรี 7. นายสัตวัฒน์นามประดิษฐ์ 8. นางสาวนภัสสรนามประดิษฐ์